สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาไปเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนคีรี จังหวัดชลบุรีที่ตำบลหัวกะปิ ไม่ไกลจากบางแสนนะครับ ถ้าเราไปทางมอเตอร์เวย์เนี่ย เราเปิด จี พี เอส แล้วก็พิมพ์ว่าแกรนด์แคนยอนคีรีชลบุรี รับรองได้มันจะพาไปถึงจุดที่นี่ทันทีเลยนะครับ ที่เนี่ยเป็นเหมืองเก่า เป็นหินคล้ายแกรนด์แคนยอนที่อเมริกา แต่เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับ แต่ก็มีความงามมากเลยนะ อันเนี้ยเกิดจากการขุดและระเบิดหิน นำไปขายแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ หลายสิบปีเลยล่ะ ฝนตกลงมาก็เลยกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีสีเขียว ตัดกับ หินที่เป็น สีขาวเทา แล้วตัดกับ เมฆนะ เมฆสี ขาวเทา แล้วก็สีเขียวของต้นไม้ มันก็เลยดูโอ้โหแบบสวยงามแบบจับจิตจับใจเลยล่ะ แต่ร้อนนะ ต้องใส่หมวกไปด้วยนะครับ ใส่หมวกไปแล้วเพื่อไปถึงเนี่ยมันจะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ด้านหน้า เราก็เดินไปร้อยเมตรก็เจอแล้ว แต่ถ้าเดินลึกเข้าไปอีกนะ ก็จะไปเจอ ที่เขาเรียกว่า เป็นภูเขาหิมะ ตรงนั้นก็ไปถ่ายรูปได้ แต่ว่า ไม่ได้ไปถึงนะครับ เนื่องจากว่ามันร้อน ร้อนมาก แต่อีตรงเนี้ยจะไม่ร้อน แต่ว่าสูงมากนะ จากขอบลงไปที่ ก้นของแอ่งน้ำเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาถ่ายรูป แต่วิวสวย สวย สวยมากๆ นี่คือก็คือแกรนด์แคนยอนคีรีชลบุรีนะครับ เป็นไงครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ว่างๆก็อย่าลืมไปเที่ยวกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบ เที่ยวแกรนด์แคนยอนคีรีชลบุรีเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ